นี่นะคะเรามาเที่ยวกาญจนบุรี วันแรกแต่ว่า อยู่ที่ เป็นยังไงเธอรีวิวให้หน่อย สวยไหม
สวยมากครับ
สวยมากบรรยากาศดีมาก เล็บสวย เขาไม่ออกมา นี่มี memory book ด้วยนะ แล้วแบบน่ารักมาก มีอันที่วาดรูปนี่น่ารักมาก น่ารักมาก เธอเอามาวาดรูปแบบนี้กันไหม โอเคเนาะ เราจะมาวาดกันนะคะโอ้คนเขียนเต็มเลยอะ อะไรอะที่สัก ของน้องเจน หมูกระทะ <laughs> จะได้กินตอนไหนเนาะ
แล้วก็ใส่เหมือนที่เลยเลย
ได้กินแล้วนะคะทุกคน <laughs> วิชารอดอได้ใช้แล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก เล็บสวยอะ นี่นะคะ เอาเปิดแฟลชเลย กินตั้งแต่ อุ๊ยนึกว่าตก กินตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืด
รู้ดิตั้งใจเรียนนี่
ตั้งใจเรียนจัง ใช่เก่งเนาะ
ก็เคยมาเนี่ยก็เขียนมา มันง่ายไปเรื่อย
อันนี้คือเขาช่องขาดนะคะ เดินป่า ของคุณ first time หรือเปล่า
พุทธามครับ
ว้ายของฉันหลายครั้งแล้วค่ะ
เออ
โอ้ดูงาน วันนี้คือวันสุดท้ายนะคะ รีวิวหน่อยค่ะ
ขอโทษห้องข้าง
เฮ้ย อ่า
ๆด้วยครับที่กิน
โอเคค่ะนี่คือวันสุดท้ายนะคะ รีวิวหน่อยค่ะ
เยี่ยมครับ สนุกมากมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง
สนุกมาก โอเค
ชอบล่องแพมากที่สุดแล้วก็
อ่า ลองแพ้ไม่ได้ไปพูดอะไร
ชอบ ชอบขี่รถวิบากด้วยครับรถวิบากที่นี่บริการดีมาก
ไม่มี
แล้วก็คุณพี่คนขายก็น่ารักมากครับ
ไม่มีค่ะ
เดินมาส่งถึงห้อง ก็อยู่ดูแลตลอด
อันนี้ก็ <laughs> นี่คือดอกไม้แต่ว่าว่าถูกท่าไหน แต่ว่าเขียนว่าสวยมากหมายถึงที่รักนะคะ ขอบคุณค่ะ นัดแล้วนะคะ
เออ
จ๋า อุ้ย ตามมาด้วยเหรอ ตามไปรถดิเดี๋ยวเอาให้ อุ้ย น่ารัก เออ เฮ้ยทำไมเขาน่ารักจัง
ฮัลโหล
<laughs>